วันนี้สงสัยฝนจะตกนะคะ นี่มาดูบรรยากาศรอบๆกระท่อมปลายนาของดิฉันนะคะนี่ นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อปลานะคะ นี่บ่อปลาที่ปลาเยอะมาก มีปลาทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลานิล ปลาดุกปลาช่อนนะคะ มีหมดเลยในนี้ นะคะ มีเยอะมากนะคะ หน้าฝนนี่สามารถทำพันธุ์ได้เลยนะเต็มทุ่งนาเลย เพราะว่าปลาเยอะมาก เราเองไม่ค่อยจะจับกินเท่าไหร่นะคะเพราะว่า พ่อบ้านเขาไม่จับปลาเนาะเป็นอะไรที่ เหลือเยอะนะคะ นอกจากลูกชายจะจับให้กิน ฝั่งนี้มาดูบรรยากาศรอบๆทุ่งนาของดิฉันนะคะ นี่ก็จะมีทั้งวัวทั้งควายนะคะ ไม่ได้ล้อมนะคะ แบ่งปันกันให้เขามาเลี้ยง นาเราบ้าง พื้นที่ตรงนี้นะคะ37ไร่นะคะ ตรงนี้37ไร่ซึ่งเป็น ของดิฉันเองนะคะที่ซื้อนะคะซื้อครึ่ง แล้วก็มรดกครึ่งนะคะก็เป็นพื้นที่แปลงใหญ่พอสมควรนะคะ36ไร่ เป็น อู่ข้าวอู่น้ำเลยนะคะ ตรงนี้ ข้าวสวยมากนะคะจะพามาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คุณพี่คุณแม่มาดูได้เลย เป็นต้นยางนาที่ปลูกไว้นะคะสำหรับต้นยางนาสวยมาก เป็นยางนาที่เข้าปีที่5แล้วสำหรับแถวนี้ นะคะ มาดูได้เลย ต้นยางนาต้นพะยูงนะคะ ต้นสะเดานะคะสะเดา แรกๆดิฉันก็จะไปขุดมาในทุ่งนาเลยนะสำหรับสะเดา ไปขุดสะเดาในทุ่งนาเพื่อที่จะมาปลูก นะคะแต่ก่อนนะคะก็จะได้หลายต้นอยู่ได้เป็น60-70 ต้นนะคะสำหรับต้นสะเดานะคะต้นสะเดา นะ มาดูบรรยากาศบ้านริมนานี่ถ้าเราได้มาเลยนี่ก็ถือว่า สบายใจนะคะบรรยากาศดีมาก ปลูกได้ด้วยมือเราเองนะคะสำหรับต้นไม้ดิฉันปลูกเองนะคะปีนี้ก็จะเริ่มปลูกอีกแล้วนะคะก็มีแผนที่จะปลูกอีกฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นที่โล่งๆนะก็จะปลูกอีกประมาณ200-300 ต้นนะคะเพราะว่า ปีนี้จะหว่านข้าวแถวนี้ควายจะไม่ปล่อยแล้วนะคะก็จะเป็นอะไรที่ถ้าปล่อยนี่ ต้นไม้เสียหมดเลยนะคะที่จะเล็กๆก็จะเสียหมดเนาะ ปีนี้จะปลูกนะคะจะปลูกให้ ต้นไม้แถวๆนี้อีกนะคะมาดูบรรยากาศนะคะวันนี้ นี่เป็นควายนะควายของดิฉันเองตัวนี้ตัว แม่คอกนะคะคือตัวที่เป็น แม่ใหญ่เขาเลยนะคะ เลี้ยงไว้ในคอก แก่มากแล้วก็เลยไม่ขายนะคะเอาไว้อย่างนี้ นะคะไม่กล้าขายเขา นะให้มาดูบรรยากาศรอบๆเลยพี่ ฝั่งนี้จะเป็นโรงฟางนะคะ เพราะว่าดิฉันเองจะมีเครื่องอัดฟางนะคะก็จะ อัดมาไว้ประมาณ 2,000 ก้อนนะคะ เอาไว้ขายตอน ฤดูหน้าฝนนะคะ ที่ บางท่านไม่มีเนาะบางท่านไม่มีนะคะ ดิฉันก็จะ ขายหมดทุกปีค่ะ ได้ตรงนี้ที่เป็นเงินที่พอให้เราได้ ใช้สอยนะคะ ดีมากเลย ประมาณ 2,000 ก้อนนะคะ ตรงนี้ 2,000 กว่าก้อน เป็นโรงฟางนะคะ บรรยากาศรอบๆนี้ ฝั่งนี้จะเป็นต้นยางนานะคะ ถ้าไม่รักต้นไม้นี่คือปลูกไม่ได้นะคะ เป็นคนรักต้นไม้รักในการปลูกนะคะ พี่ดูได้เลย ต้นลำต้นสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้จะเป็นยางนา4 ปีนะคะ ยางนา4 ปี โอ้ไม่ได้เอามีดมา ไอ้ฟันเนาะนั่นเพราะว่าเชือกรัด ต้นไม้กิ่วเลย นะคะ ที่ลงให้ดูก็อยากให้คุณพี่คุณแม่ เพื่อนๆได้ ปลูกเหมือนกับดิฉันนะคะนี่มาปลูกกันได้เลยสำหรับต้นไม้เป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวนี้เห็ดเผาะเกิดเยอะมากนะคะ แถวนี้จะเป็นแหล่งเห็ดเผาะเลยนะคะ ถ้ามีต้นไม้เราไม่ต้องปลูก เห็ดนะคะ ไม่ต้องเอาเห็ดมาลงก็สามารถที่จะ เห็ดที่เกิดขึ้นได้นะคะ เกิดขึ้นได้เลยเห็ดนะคะ ลำต้นใหญ่ๆ ประมาณ700ต้นนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ ถ่ายทางนู้นให้ดู เพราะทางนู้นจะมีเห็ดเกิดแล้ว ซึ่งเป็นเห็ดละโงกนะคะละโงก เหลืองละโงกขาวนะคะ เกิดแล้วนะคะ เอาเชื้อมาลงทีนี้ก็ เห็ดเกิดแล้วนะคะ นะวันนี้จะพามาดูเลยค่ะนี่ บรรยากาศรอบๆ ฝั่งนี้จะเป็นต้นยางนานะคะ4 ปีนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็น5 ปี5 ปีนี่สูงใหญ่แล้วค่ะนะคะ ลงคลิปยาวๆให้ดูนะคะ วันนี้บรรยากาศดีฝนจะตก วัวกับควายของดิฉันนี่ไม่ต้องไล่เข้าคอกนะ ถึงเวลาเดินมาเข้าเองเลยนะคะ พี่ดูได้เลย เริ่มมาเข้าคอกแล้วนะคะ ไม่ต้องไปไล่เขาให้ยุ่งยากนะคะ กลับมาเข้าคอกเองเลยสำหรับวัวกับควาย มีประมาณ23ตัวค่ะ23ตัวนะคะ เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะคะ ไม่ได้ขายเขา นานๆจะขายทีถ้าจำเป็นก็จะมีการขายนะคะ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็จะเลี้ยงไว้อย่างนี้ ลูกน้อยเยอะมากปีนี้ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งทางนู้นนะคะ ก็ นี่ค่ะบรรยากาศที่สร้างได้ด้วยมือเราเองนะคะ บางท่านไม่เชื่อเลยว่าจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกรุ่นเรานะคะ รุ่นดิฉันเองนะคะนี่ฉันปลูกเองเลย ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ ไม่มีอะไรมา ไม่มีต้นไม้สักต้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็น ทุ่งนาที่ เป็นป่าเป็นทุ่งโล่งนะคะ ไม่มีต้นไม้แต่ดิฉันมาปลูกด้วยมือดิฉันเองนะคะ ถ้าไม่รักจริงนะคะถ้าไม่ดูแลดีจริง ๆ จะไม่เกิดนะคะสำหรับ ต้นไม้นะคะ ฝั่งนี้มาดูได้เลย นะคะ700กว่าต้นเกือบ1,000ต้นนะคะจริงๆมัน1,000ต้นทีนี้ก็มีการ ตายบ้างนะคะสำหรับต้นไม้ นี่ค่ะดิฉันจะพามาดู ฝั่งนี้ <laughs> โอ้ฝนจะตกแล้วนี่นะคะพามาดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ ท่านใดที่ สนใจนะคะ สนใจในการปลูกนี่สามารถปลูกได้เลยสำหรับต้นไม้ โอ้ยฝนตกแล้วนะคะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงดิฉันจะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะฮึ ฮึ ฮึ ฮึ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  ฮึ